เมื่อคุณเห็นอิโมจิห่วงใยจนหลอน
อะไรวะเนี่ย แม่งมีแต่อะไรเนี่ยปุ่มอิโมจิห่วงใยเต็มไปหมดเลย แม่งเต็มเฟซหมดแล้วหลอนประสาทกูไปหมดแล้วตอนเนี้ย นอนดีกว่า ไม่ไม่เขา อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมึงกูฝันร้ายว่ะฝันว่าเห็นอิโมจิห่วงใยแม่งหลอนเต็มไปหมดเลย ว่าไงนะ เฮ้ย เหี้ย